สวัสดีค่ะ กิกินะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะครับ <coughs> ตลอดเลย เริ่มต้นทำ frame daily นะกรอบราคา daily วันนี้ดูแท่งราคาทะลุรอบที่สี่แล้วนะจ๊ะทุกคน ประมาณว่าเฮ้ยฉันอยากจะปีนขึ้นข้างบน ถ้าอยากจะปีนขึ้นข้างบนเนี่ยเลเวลถัดไปที่รอทดสอบอยู่นะครับ ก็คือ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ขอบรั้วด้านบนของ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อยู่ที่ หนึ่งเก้าห้าสอง นะ เออจริงๆแล้ววันนี้ดูมีความหวังนะจ๊ะ แต่ว่าใน time frame ย่อยเดี๋ยวต้องไปเช็คก่อนนะ เพราะว่าแรงซื้อ daily เริ่มฟื้นขึ้นมานะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ถือว่าแรงเต็มที่นะ แต่ก็เยอะกว่าเมื่อวาน มาดู สี่ ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงเมื่อวานขึ้นมา test ซ้ำที่ หนึ่งเก้าสามสี่ และพยายามปีนขึ้นไปนะครับ ล่าสุดนะครับก็ ติดอยู่ที่ หนึ่งเก้าสามแปด และล่าสุดเพิ่งจะทะลุ หนึ่งเก้าสามแปด ขึ้นไปสูงกว่าเดิมนะ เมื่อวานเราลุ้นว่าให้ขึ้นไปสุดระยะสวิงที่ หนึ่งเก้าสี่สาม นะคะ ทุกคนยังไม่ถึงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมัน test ที่ หนึ่งเก้าสามแปด แล้วเนี่ย มันก็เริ่มย่อนิดหน่อยลงมา test resistance ที่ turn มาเป็น support แล้วนะครับ ที่ หนึ่งเก้าสามสี่ ตอนนี้กำลัง test อยู่นะคะ ก็ติดตามดูว่าจบแท่งนี้เราจะสามารถกลับลงมาใต้ หนึ่งเก้าสามสี่ ไหวหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเมื่อวานอ่ะเรามองว่าราคามีโอกาสย่อลงมา test แอล เอ็ม เอ สองร้อย ใช่ไหม มันลงมา test แล้วนะจ๊ะทุกคน แล้วมันก็พยายามเด้งขึ้นไปใหม่นะครับ พอเด้งขึ้นมาใหม่ติด resistance ก็ตบลงมาใหม่ ทีนี้ก็ดูจังหวะการกลับเข้ากรอบของเขาว่าไหวหรือเปล่า ถ้ากลับเข้าไม่ได้เนี่ยมีโอกาสสูงอยู่เหมือนกันนะคะ ที่จะขึ้นไปให้สุดระยะสวิงของวันนี้นะครับ ซึ่งเลเวลถัดไปก็อยู่ที่ เอ่อ บริเวณราคา หนึ่งเก้าห้าสอง นะ แถวนี้นะ แต่เดี๋ยวก่อนระมัดระวังนิดนึงคือว่าวันนี้มีข่าวนะครับ แล้วก็ข่าวใหญ่อยู่ทีเดียวนะคะสำหรับราคาทองคำแล้วก็ดอลลาร์นะคะ นั่นก็คือการประกาศตัวเลขดัชนี ซี พี ไอ นะคะ ซึ่งเป็นตัวชี้วัดเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกานะทุกคน ก็มาติดตามดูก่อนนะครับ ตัวเลขเงินเฟ้อนะคะ ถ้าผลออกมาว่าตัวเลขเงินเฟ้อมันลดลงเนี่ย ราคาทองคำก็มีโอกาสจะแบบบินขึ้นสูงได้ตามลักษณะทางที่เขาอยากจะขึ้นอยู่แล้วหรือเปล่า <laughs> ช่วงนี้ คือทางเทคนิคต้องบอกว่าเขาอยากจะขึ้นอยู่นะ เพราะว่าแท่งราคาพยายามปีน แอล เอ็ม เอ สองร้อย หมายความว่า เขาผ่านแดนของ เอ่อ เทรนได้ประมาณนั้นนะจุดผ่านแดนของเทรนน่ะแล้วก็ก่อนหน้านี้นะคะกี้เคยเล่าโครงสร้างนี้ให้ฟังเนาะว่า ถ้าการ rebound ของราคามันขึ้นมาถึงระดับฟิโบนัชชีสำคัญน่ะมันมีโอกาส turn เป็นขาขึ้นในอนาคต แต่ว่าณปัจจุบันเองมันเพิ่งจะ test ฟิโบนัชชี ยี่สิบสามจุดหก เพราะฉะนั้นติดตามดูก่อนนะคะ เพราะว่าราคาทองคำเนี่ยไปแรงก็ถอยแรงนะ เพราะฉะนั้นเอ่อเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะคะ ว่าระหว่างรอข่าวราคาอาจจะมีการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆก่อน ซึ่งกรอบแคบๆที่เรามองไว้ตอนนี้นะครับ ราคากำลังติดอยู่ระหว่าง หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ กับ หนึ่งเก้าสองเก้า นะคะ <coughs> เพราะฉะนั้นถ้าเขากลับลงมาใต้ สามสี่ ได้อีกรอบหนึ่งเนี่ยก็มีโอกาสสูงที่ราคาจะลงมา test ได้ถึง หนึ่งเก้าสองเก้า และอาจจะขยายกรอบลงมาได้ถึง หนึ่งเก้าสองสี่ นั่นเองนะครับ โอเค อันนี้เห็นภาพเนาะว่า เฮ้ย ถ้าจะ sideway กรอบกว้างรอเนี่ยก็ก็เป็นทรงนี้นะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเขา sideway แคบกว่านี้รอข่าวเนี่ยก็นะ รอเทรดข่าวเหอะอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้ดูทรงแล้วแบบรอข่าวจริงๆ โอเค <coughs> เพราะฉะนั้นเอ่อจริงๆก็ราคายังเป็นทรงที่แบบว่าติดอยู่ในกรอบ Channel ของ สี่ ชั่วโมงนะ ซึ่ง สี่ ชั่วโมงอยู่ระหว่าง หนึ่งเก้าสามแปด กับ หนึ่งเก้าหนึ่งสอง ถ้าหลุด หนึ่งเก้าสองสี่ ลงมาถึงจะมีโอกาสลงมา test หนึ่งเก้าหนึ่งสอง นะครับ โอเค อันนี้คือมุมมองหลักเรา เรายังมองว่ามีโอกาสติดอยู่ในนี้นะคะ แต่ว่าช่วงข่าวมาต้องดูสถานการณ์ของข่าวด้วยนะคะ ว่าจะกระชากหลุดกรอบหรือเปล่า ถ้ากระชากหลุดกรอบเนี่ย เราต้องเช็คระดับ Support กับ Resistance สำคัญ โอเค ไปดูด้านบนเนาะ เราบอกไปถึงสุดระยะสวิงข้างบนแล้วนะว่า ถ้ากรณีที่เอ้ยถอยลงมาแล้วปรับตัวลงใต้ สามสี่ แต่ไม่หลุด สองสี่ นี้ก็ยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปใหม่เนาะ Resistance ก็จะเป็นที่เดิมนะ ก็คือตั้งแต่ สามสี่ สามแปด แล้วก็ขึ้นไปถึงนี้เลย ห้าสอง แต่ว่าถ้าเลือกทางลงนะ หลุด สองสี่ ลงไปนะคะ ข้างล่างก็มี support สำคัญคือ หนึ่งเก้าหนึ่งสอง แล้ววันนี้สุดระยะสวิงข้างล่างนะคะ อยู่ที่ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ นะคะ ถัดลงมาคือกรอบล่างของ Time Frame Daily นะคะ ที่ หนึ่งเก้าศูนย์สอง แล้วก็ถัดลงมาอีกนะคะ ก็คือ โลเดิมที่ หนึ่งแปดเก้าสองจุดแปดแปด เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ไปลุ้นเทรดข่าวของตัวเลข ซี พี ไอ กันเถอะนะคะ แล้วก็ระหว่าง เอ่อรอนะคะ ก็ก็อธิบายโครงสร้างทางเทคนิคแล้วนะคะ ว่ามันมีโอกาส turn เป็นขาขึ้นได้อยู่นะคะ แต่ว่าด้วยโครงสร้างของราคาเนี่ย ก็กำลัง test resistance สำคัญ ก็เลยต้องแบบว่ารอดูก่อนว่ามันจะผ่านโซนนี้หรือเปล่า คือ สามแปด ถ้าไม่ผ่านก็ระวังตบราคากลับลงมาวิ่งในกรอบก่อน แต่ว่าการที่เขาจะยัง turn เป็นขาขึ้นได้อยู่เนี่ย ราคาไม่ควรหลุดบริเวณ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าหนึ่งสอง นะ โอเค แล้วเจอกันนะครับ ช่วงเทรดข่าวนะครับ ที่หน้ากระดานเทรดของใครของมัน วันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ